เห็นไหมไหลเองเนี่ยเข้าเกียร์ถอย เหมือนได้รถคนละคันอะ
โอ้ยแรงมากเลย
มันเหมือนกับว่าต้องเบรกอะเขากลัวเห็นไหมรถไหลเองเห็นไหม
ใช่ต้องเบรกดิ ใช่ดิ
ทีนี้พี่ลองแตะเพิ่มดูเหมือนออกจากซอยอะลองกดคันเร่งเพิ่มดูเพราะเดี๋ยวต้องออกไปใช้ ปูดเลย <laughs> คนละเรื่องก็บอกเหมือนกับคนละคันเลย เข้าเกียร์ถอยคือไหลเร็วมาก ปกติมันอืด แต่ต้องเบรกเห็นไหมเพราะกลัว ไหลเร็ว <laughs>
มากเลยอ่ะ
แปลกไหม
แปลกนี่ต้องเบรกตลอดเลย
เห็นไหมบอกแล้วว่าดีจริงไม่งั้นจะขายมาได้ไง30
แรงมาก
ปี
โอ้
ต่างเลยไหมพี่
ต่างเลยอ่ะ
เนี่ยหนูถึงบอกว่าอย่าไปจอดจี้ตูดใครเขาถ้าพี่เอาเท้าจากเบรกปุ๊บมันไหลเลย
ไหลเลยดิ
เนี่ยแล้วมันจะประหยัด ตัว FB ค่ะ FB ท่อยางมันจะมีบ่ามันอยู่ไหมคะอุปกรณ์จะมีขอบค่ะใส่เข้าไปพอดีเลยเท่ากัน 1.6 1.8 เชฟคูดนะคะ เครื่องจะได้หายสั่นหายสะดุดนะคะหายอืดหายตื้อประหยัดน้ำมันค่ะ